แม่ป้า ป้าจ้าป้า บ้าคามาแล้วคานั่น จะอ่อนค่ะ ต่ำ โอ้ คักขนาดเลย <laughs> เขา เอ่อข้าวเหนียวแช่ แช่แป้งเนาะค่ะเนาะ เขาเรียกว่าข้าวเบื่อแม่นบ่ เพิ่นเอิ้นว่าข้าวเบื่อแม่นบ่ ย่านน้ำเด่นเข้าตา มือนึงน้ำพริกเด่นเข้าตาเว้ย ห้องอยู่ก็ยังวะนั่นล่ะค่ะเว้ย ข่อยกำลังตำจะนั่งข่อยมาสะอ่อนค่าแม่ยาย <laughs> โอ้ล่ะค่ะเว้ย ข่อยกำลังตำจะนั่งข่อยมาสะอ่อนค่าแม่ยาย <laughs> โอ้ล่ะค่ะเว้ย ข่อยกำลังตำจะนั่งข่อยมาสะอ่อนค่าแม่ยาย <laughs> โอ้ อย่านั่งคันกับมือแหละ ป้าสิแกง ค่ะ จ้า ตำก็ย่านได้บานตำก็บ่ได้ตำซื่อๆเด้อ เขา เห็นบ่ <laughs> อยากให้หมู่เห็นหลาย <laughs> อย่านั่งคันกับมือแหละ ป้าสิแกง วางลงวางลง เดี๋ยวจะเอิ้นมาให้ป้าดเบิ่งแน่ พี่น้องจ๋า ป้าเราสั่งค่ะเราสิเมื่อบ้าน เบิ่งแน่ อุปกรณ์เตรียมไว้แล้ว ผักก็มี น้องเอาผักมาให้ คิดอยากกิน ย่านน้ำเด่นเข้าตา มือนึงน้ำพริกเด่นเข้าตาเว้ย ห้องอยู่ก็ยังวะ ต่ำอย่านั่งต่อ <laughs> ก่อยสิแกง นั่งหวาน ก่อยต่ำอย่านั่งประกาศ ต่ำก็ย่านได้บานก็สิแกงค่ะพี่น้อง แกงนางหวาน บอนหวานเพิ่นว่า ตำพริกมือหนึ่งเด่นเขาตาว่าสิออกคลิปอยู่ มือ
ราคาหมูเอ้ย ข่อยกำลังตำจะนั่งข่อยมาสะอ่อนค่าไม่ย่าย
<laughs> โอ้ ตำหยังกะระมัดระวังเด่น ระมัดระวัง <laughs> ซักตายเขายังมาซักแง่ๆเขา <laughs> โอ้ คักขนาดเลย แซ่เข่าไว้เนาะค่ะเนาะแซ่เข่าไว้เขาบ่คันไหมพี่น้องความหมายคือข่อยบ่คัน ก็คือข่อยอั่น แซ่เข่าแล้วก็ตำใส่ใบยะนางเลย ข่อยบ่อยากอัน บ่อยากเอามือคั้นยะนาง มือแหลว่าสิตำยาว่าสิคั้นยะนางบ่คั้น แหลเบิดค่ะพี่น้องเอาบักนาว บักนาวล้างมือก่อนเด้อ ตำพริกมือหนึ่งเด่นเขาตาว่าสิออกคลิปอยู่ มือ ตำก็ย่านได้บาด ข่อยบ่อยากอัน บ่อยากเอามือคั้นยะนาง ตำหยังก็ระมัดระวังเด่น ระมัดระวัง ตาเพิ่นเนาะ แม่ใหญ่เพิ่นเอาข่ามาส่ง จ้าบอกแล้วแน่ข่อยกำลังวางลงวางลง เดี๋ยวจะเอิ้นมาให้ปาดเบิ่งแน่ พี่น้องจ้า ป้าเราสั่งข่าเราสิเมื่อบ้านเบิ่งแน่ แม่ป้า ป้าจ้าป้า บ้าข่ามาแล้วข่านั่น สะอ่อนค่ะซักตายเขายังมาซักแง่ๆเขา <laughs> ตำหยังกะระมัดระวังเด่น ระมัดระวัง <laughs>
ราคาหมูเอ้ย ข่อยกำลังตำจะนั่งข่อยมาสะอ่อนค่าไม่ย่าย
โอ้เพิ่นเนาะ
แม่ใหญ่เพิ่นเอาข่ามาส่ง
จ้าบอกแล้วแน่ข่อยกำลังแปะซะพะนะ สวยงาม บ้านๆเฮาเนาะ
ราคาหมูเอ้ย ข่อยกำลังตำจะนั่งข่อยมาสะอ่อนค่าไม่ย่าย
<laughs> โอ้ ข่อยบ่อยากอันบ่อยากเอามือคั้นยานาง
ค่ะ จ้า
ยานางคั้นกับมือแหล่ ว่าสิแกง ว่าแปะซะพะนะ สวยงาม บ้านๆเฮาเนาะตำยานางต่อ <laughs> ข่อยสิแกง นางหวาน ข่อยตำยานางประกาศ ตำต่อไปซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิแกงค่ะพี่น้อง แกงนางหวาน บอนหวานเพิ่นว่า แช่ข้าวไว้เนาะค่ะเนาะแช่ข้าวไว้ข้อยบ่คั้นไหมพี่น้องความหมายคือข่อยบ่คั้น ก็คือข่อยอั่น แช่ข้าวแล้วก็ตำใส่ใบยานางเลย
นั่นล่ะค่ะหมูเอ้ย ข่อยกำลังตำยานางข่อยมาสะอ่อนข่าแม่ยาย
โอ้ตำก็บ่ได้ตำซื่อๆเด้อ ข้าว เห็นบ่ <laughs> อยากให้หมู่เห็นหลาย <laughs> ยานางคั้นกับมือแหล่ ว่าสิแกง ว่าแปะซะพะนะ สวยงาม บ้านๆเฮาเนาะสิแกงค่ะพี่น้อง แกงนางหวาน บอนหวานเพิ่นว่า
นั่นล่ะค่ะหมูเอ้ย ข่อยกำลังตำยานางข่อยมาสะอ่อนข่าแม่ยาย
โอ้วางลงวางลง เดี๋ยวจะเอิ้นมาให้
ปาดเบิ่งแหน่ พี่น้องจ๋า ป้าเราสั่งค่าเราสิเมื่อบ้าน เบิ่งแหน่ล่ะค่ะหมูเอ้ย ข่อยกำลังตำยานางข่อยมาสะอ่อนข่าแม่ยาย
โอ้สิแกงค่ะพี่น้อง แกงนางหวาน บอนหวานเพิ่นว่า ก็สิแกงค่ะพี่น้อง แกงนางหวาน บอนหวานเพิ่นว่า มือแหล่ว่าสิตำยาว่าสิคั้นยานางบ่คั้น แหล่เบิดค่ะพี่น้องเอาบักนาว บักนาวล้างมือก่อนเด้อ แช่ข้าวไว้เนาะค่ะเนาะแช่ข้าวไว้ข้อยบ่คั้นไหมพี่น้องความหมายคือข่อยบ่คั้น ก็คือข่อยอั่น แช่ข้าวแล้วก็ตำใส่ใบยานางเลย แปะซะพะนะ สวยงาม บ้านๆเฮาเนาะ อุปกรณ์เตรียมไว้แล้ว ผักก็มี น้องเอาผักมาให้ คิดอยากกิน อุปกรณ์เตรียมไว้แล้ว ผักก็มี น้องเอาผักมาให้ คิดอยากกิน ย่านน้ำเด่นเข้าตา มือนึงน้ำพริกเด่นเข้าตาเว้ย ห้องอยู่กันยังวะ
ราคาหมูเว้ย ข่อยกำลังต่ำจะนั่งข่อยมาสะอ่อนค่าไม่ย่าย
<laughs> โอ้ เขา เอ่อข้าวเหนียวแช่ แช่แป้งเนาะค่ะเนาะ เขาเรียกว่าข้าวเบื่อแม่นบ่ เพิ่นเอิ้นว่าข้าวเบื่อ